การนวดอาการปวดสะโพกนะคะ มีโรคประจำตัวไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ทานยาอะไรเป็นประจำไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ทานอาหารครบ5หมู่ไหมคะ
ครบค่ะ
พักผ่อนพอไหมคะ
พอค่ะ
ออกกำลังกายบ้างไหมคะ
บางครั้งค่ะ
ขับถ่ายเป็นปกติไหมคะ
เป็นปกติค่ะ
ค่ะขออนุญาตตรวจหัตถเวชหน่อยนะคะ
ค่ะ
กรุณานอนลงค่ะนอนหงายค่ะ
ค่ะ
เสียดสะโพกด้านไหนคะ
ด้านขวาค่ะ
ด้านขวานะคะขออนุญาตเช็คหัตถเวชนิดนึงนะคะ ยกเข่าคูค่ะ จุดแรกที่เราจะนวดนะคะ นั่นก็คือ คนไข้คนนี้เขามีอาการปวดด้านขวา แต่การนวดบำบัดในการปวดสะโพกนั้นนวดทั้งขวาและซ้ายนะคะ การแก้อาการของผู้ถูกนวดที่เป็นโรคปวดสะโพกนะคะ จุดสัญญาณ ที่1นะคะ อยู่เหนือเข่า2นิ้ว เข่านะคะ2นิ้ว กดนะคะ นับ1ถึง10แล้วก็ปล่อยค่ะ จุดสัญญาณที่2นะคะ ใช้สะดือเป็นจุดศูนย์กลางนะคะ ห่างจากสะดือ2นิ้วนะคะ ลึกลงไป2นิ้วกดนะคะ นับ1ถึง10แล้วก็ปล่อยค่ะ ผู้ถูกนวดนอนตะแคงนะคะ ผู้นวดจัดท่านะคะให้ขาผู้ถูกนวดอยู่เหนือเข่านะคะ จุดที่1นะคะ จุดหัวตะคากค่ะ ใช้มือกดนะคะ บริเวณกระดูกหัวตะคากด้านนอกนะคะ จะมีรอยบุ๋มๆนะคะ นับ1ถึง10แล้วก็ปล่อยค่ะห่างจากจุดนี้นะคะมาอีก2นิ้วนะคะ กดนะคะ นับ1ถึง10แล้วก็ปล่อยค่ะ ผู้นวด ถอยมาที่บริเวณก้นย้อยผู้ถูกนวดนะคะ นวดจุดสัญญาณสลักเพชรนะคะ แล้วก็กดนิ่งๆนะคะนับ1ถึง10ค่ะ จุดต่อไปนะคะมาที่ต้นขานะคะ ห่างจากสลักเพชร บริเวณต้นขาเลยนะคะ กด1ถึง10แล้วก็นวดค่ะ ห่างจากจุดนี้1ฝ่ามือนะคะ กด นับ1ถึง10แล้วก็ปล่อยค่ะ จากจุดนี้เช่นเดียวกัน1ฝ่ามือนะคะ กด นิ่งๆนับ1ถึง10แล้วก็ปล่อยค่ะ จุดต่อไปเป็นจุดหน้าขบาทนะคะที่อยู่ใต้เข่านะคะ กด นับ1ถึง10แล้วก็ปล่อยค่ะ ห่างจากจุดนี้เช่นเดียวกัน1ฝ่ามือนะคะก็อยู่ระหว่างประมาณกึ่งกลางขานะคะ นับ1ถึง10แล้วก็ปล่อยค่ะ จุดต่อไปวาง1ฝ่ามือนะคะ แล้วก็กด นับ1ถึง10แล้วก็ปล่อยค่ะ เป็นอันว่าสิ้นสุดการนวดแก้อาการโรคที่เกี่ยวกับการปวดสะโพกค่ะ อยากจะแนะนำนะคะข้อที่1ลดการเดิน
ค่ะ
ซ้ำๆนะคะหรือเดินจนมากเกินไปนะคะ2ก็คือพยายามอย่านอนในท่า ตะแคง
ค่ะ
เป็นเวลานานๆนะคะ งดของแสลง
ค่ะ
ทุกชนิดนะคะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ
ค่ะ
ดื่มน้ำให้ได้วันละ 6-8 แก้ว
ค่ะ
ออกกำลังกายตามวัยนะคะเพราะฉะนั้นการเสียดสะโพกวิธีการออกกำลังกายก็คือ
ค่ะ
ท่านวดตัวเองนะคะ
ค่ะ
ก็ นวดที่ข้อเท้าโดยการใช้มือทั้งสองข้าง
ค่ะ
นวดตัวเองขึ้นมาจนถึง ต้นขานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ข้อสำคัญ ขอให้ ทานอาหารให้ครบ5หมู่นะคะ
ค่ะ